สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะ ค่ะ คลิปนี้ไปก็จะมารีวิวสไลม์นะ
สำหรับสิงโต
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีแบบไหนอะไรย
ไม่มีอะไรอยู่นอกมือ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโตเต็มวัยขนาดใหญ่
ังไงบ้างนะคะ สไลม์ไปวันนี้ก็จะมีเพียง3อันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยค่ะ
ยีราฟป้องกันตัวเองได้ดี
อันแรกเลยนะคะเราก็จะมาเปิดกัน
ด้วยการเตะ
อันนี้นะปลายพึ่งทำเมื่อวานเอง
แต่กับลูกอ่อนนั้น
มันติดมือด้วยแหละ
ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
การขึ้น
นะคะ ก็อันนี้มาอันแรกกันเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบ
สิงโตตัวผู้รอจังหวะเตะ
มันจะแบบคล้ายๆเหลวๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนนะ
ยีราฟ ต้องไม่ถูกต้อนเข้าจนมุมด้วยต้นไม้
อันนี้มันจะเหลวๆนิดนึง
ในขณะเดียวกัน
มันถึงติดมือนะคะ
ก็เหลือวิธีเดียวที่ทำได้
แต่อันนี้สูตรที่ปายคิดเองด้วยนะเพิ่งทำเมื่อวาน
ยีราฟ วิ่งหนีเอาชีวิตรอด เมื่ออยู่ในที่โล่ง
เนี่ยอันนี้คิดเองเดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะมาสอนแต่สูตรนี้นะคะ
สิงโตเลิกไล่ตาม
เดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันเลยค่ะ
ลูกยีราฟรอดชั่วโมงผ่านไปอีกครั้ง สัตว์ใหญ่แห่งที่ราบในแอฟริกาต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตของพวกมัน หลายตัวต้องตาย แต่หลายตัวก็รอดชีวิตเพื่อพบกับวันใหม่ สัตว์ในสวรรค์วิวัฒนาการให้มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ไม่ว่าในที่โล่งหรือซ่อนในพุ่มไม้ บ้างก็หากินกลางคืน บ้างก็ใช้ชีวิตเวลากลางวัน แต่ละช่วงเวลาในวัฏจักรตลอด 24 ชั่วโมง แต่ละสปีชีส์เลือกที่รักษาอัตราการรอดชีวิตให้มากขึ้น มันคือวัฏจักรของการปรับตัว
นะคะ ก็เท่าที่ได้ยินไปเมื่อกี้เนาะ เสียงจิ้มนะคะ ก็ ยืดด้วยนะ แต่มันติดมือด้วยแหละ หรือไม่แน่เรา ประมาณว่า เราก็แบบ เอาไปพลิกเป็นสูตรใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาเขาไปเติมลงใส่กาวอีกก็ได้ หรือว่าเอาแบบตากไว้ให้เขาแข็งนะคะ แบบแต่อย่าแข็งมากนะจะ อันนั้นมันคือไม่ต้องเล่นเลย คือแบบไปเป็นคนที่แบบอยากได้แบบสไลม์พอดีพอดีนะคะ แบบถึงจะเหลวแบบนี้ ถึงจะติดมือนะคะ แต่มันติดนิดนึงอ่ะ คือแบบ ติดนิดนึงนี่หมายความว่าติดปุ๊บและเอาออกได้ นะคะ ไม่ใช่แบบเหลวเกินอ่ะนะ ยืดด้วยเห็นไหม เดี๋ยวถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวไปจะ มาสอนทำสูตรนี้กัน แต่ทำตอนแรกเนี่ยมันจะติดมือเลยอะแบบ ตอนแรกกะจะทิ้งอยู่แล้วเชียวแต่ว่าไปตากไว้ในห้องแอร์นะคะ มันก็เลยแบบ พอเมื่อกี้ลองไปเล่นดูอะมันก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นป้ามันติดมือแบบนี้ก็จริง แต่ว่ามันเอาออกได้ เนี่ยแบบเนี้ยนะคะ ตอนแรกปลายกะจะทิ้งอยู่แล้วเชียว เพราะว่ามันเหลวเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาอันที่สองกันเลยค่ะ อันที่สองกันเลยนะคะ อันนี้ก็ทำมาเมื่อ3วันที่แล้วแล้วนะ อันนี้ ฟูนะ ตอนแรกแบบฟูมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ฟูแล้วอะ เดี๋ยวเราลองเอามันออกมากัน โอเค ตอนนี้มันไม่ฟูแล้วอะ ดูดิ แต่มันก็ฟูอยู่นิดนึง เห็นไหมคะ
มิถุนายนนี้ CPH ขอเอาใจคนรักซีรีส์ด้วยเหล่าซีรีส์ดังแบบ
อันนี้ คือแบบ
เรื่องราวของเหล่าแม่บ้านสาวสุด
มัน ไม่ยืดอะแต่มันก็ยืดอยู่นะคะ
ที่กำลังรับใช้เจ้านายในคฤหาสน์หรูแต่ต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมใน
แต่ยืดแล้วมันแบบได้แค่นี้ใช่ไหม แล้วมันก็ขาดเนี่ย เห็นไหม ขาดแล้ว
มาอีกครั้งกับการร่วมมือระหว่างนักสืบสาวอเมริกัน
เดี๋ยวเราลองมาจิ้มกันเลยค่ะ
ของ CIA ถูกระเบิด แครีได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าหน่วยในตะวันออกกลาง Homeland ซีซั่น 4 ภาคต่อของการร่วมงานระหว่างดร.แบรนแนนผู้เชี่ยวชาญด้านโครงกระดูกกับวูฟเจ้าหน้าที่ของทาง FBI เพื่อช่วยแก้ไขคดีฆาตกรรมต่างๆ Bones ซีซั่น 10 part 2 พบกับซีรีส์เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารของแดนกิมจิที่รับรองว่าจะชวนให้พวกคุณหิวทันทีที่ได้ชม Let's Eat ซีรีส์ออนไลน์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้กับซีรีส์ Lover ที่ CPH เท่านั้น
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ การรีวิวอันที่2นะ ก็อันนี้เนี่ย เสียงจิ้มมันฟินมากเลยอะแบบคือแบบเนื้อเขาแน่นด้วยนะคะ แล้วก็ฟูด้วย เห็นป้าแบบเวลาจิ้มไปมันก็ฟูอะ แต่สูตรนี้เนี่ยไปใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ แต่มันเป็นกาวลาเท็กซ์ที่แบบหนืดมาก นะคะ มันก็เลยฟู เดี๋ยวเรามาดูอันที่3กันเลยค่ะ อันสุดท้ายแล้ว แต่แดก็อันที่3แล้วนะคะ เรามาลอง เปิดกัน เอาเขาออกมา อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นสี ส้มไข่นะ สีเหลืองไข่อะแต่ในกล้องมัน ดูเหมือนสีเหลืองสดเลย อันนี้นะคะก็ ไม่ยืด เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่แข็งไม่เหนียวนะ มันแบบพอดีอ่ะ อันเนี้ย
ผมอยู่ที่ฮีลี่มินนิโซตาเพื่อคุ้มกันนักเขียนผู้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับหมาป่า เชิญท้ายักษ์หิมะได้แล้วขอกวางเกาหลีกัน
เสียงจิ้มเขาฟินมาก
เจสันเป็นผู้พิทักษ์สัตว์
ไปทำแต่ละอันนะคะอันนี้ไม่ได้โม้นะ
ด้วยหน้าที่การงานทำให้เขาต้องเดินทางไกลไปทั่วโลก
คุณภาพดีทุกอันเลย
และคุ้มกันคนสัตว์
เสียงจิ้มการยืดนี่ดีทุกอันเลยนะคะ เพื่อนก็สั่งอยู่แต่ ยังไม่ได้เอาไปให้เลยลืม เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนเขาสั่งอันนี้แหละ
รู้สึกว่าสัตว์นักล่าที่ไกล
แต่ไปลืมก็เลยเอามารีวิวก่อนที่จะไม่มีให้รีวิว
หมาป่า
อันนี้คือสไลม์ที่ไปทำเองนะคะ ลืมบอกคลิปนี้
มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้
คือสไลม์ที่ทำเองนะ เดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันเลยค่ะ
ผมเดินทางรอบโลกที่ถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น นิยามความหมายนั้นของผมก็คือพาคนรอดชีวิตกลับบ้าน ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยตามหาสัตว์นักล่าโทรเรียกผมได้เลย คุณเรียกมันว่ารอดตายแต่ผมเรียกมันว่าชีวิต ชายขอบป่าซูเปอร์เรอร์ในอีลี่มินนิโซตาผู้พิทักษ์สัตว์เจสันเลสมาสเตอร์ได้ถูกจ้างวานจากนักเขียนร็อบเวสเลกผู้เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับหมาป่าเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของมัน
โอเคนะคะ จากที่ได้ยินไปเมื่อกี้เลยนะคะเสียงจิ้ม
ทุกครั้งที่คุณออกเดินตามหาสัตว์อย่างแรกที่คุณต้องทำคือสำรวจในพื้นที่และออกไปสอบถามพูดคุยกับชาวบ้าน
นะ ยืดอันนี้ก็ยืดเหมือนกันเห็นไหม
พวกเขาอาจบอกว่ามีกวางตรงนี้นะและหมาป่าก็เหมือนกันเราจะได้รู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นและยังทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นอีกด้วย
อันนี้ยืดเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้
เจสันกับร็อบผู้จ้างวาน
คืออะไรก็พิเศษหมดเลย
ใช้ข้อมูลจากพยานที่พบเห็นแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่า
นี่นะคะ คือยืด
พวกเขาหวังว่าจะพบร่องรอยและหลักฐานอื่นๆของหมาป่า จะมีหมาป่าอยู่ตรงนี้ถ้าคุณลองแตะดูจะรู้ว่าหิมะก่อตัวได้ยังไง
โอ้ใช่จริงๆด้วย
ผมเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เป็นรอยเก่ามีน้ำค้างแข็งปกคลุมด้านบนเข้าใจแล้ว
ผมจะต้องออกไปตามหาหมาป่าให้ได้สวมรองเท้าย่ำหิมะ จอดรถตรงนี้
เห็นป้าเสียงจีนแบบฟินมากเลย
แล้วออกมุ่งหน้า
นะคะ
ไปตามทางนี้กัน
โอเค
ภัยในความดูแลของเจสัน หนาวแต่ก็สวยดี
ก็คือ3 อันนี้นะคะที่ไปจะมารีวิวให้ดูวันนี
เป็นโอกาสดีที่จะออกไปตามรอยของหมาป่าล่านู้น แล้วดูว่าจะเจอกับอะไร
้ ก็รีวิวเสร็จแล้วนะคะ
ตามถิ่นของหมาป่าในป่านี้
ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนะคะ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะแล้วก็
อยู่ตรงนี้คือรถ
อย่าดูเปล่า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะใต้ล่างคลิปเหมือนกัน
มีหมาป่าตัวนึงที่อาจเดินย่ำรอยหมาป่าอีกตัวแล้วถ้าคุณเพ่งมองดีๆนะมันเดินย่ำแล้วลากผ่านทางนี้
นะก็สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หมาป่าแน่ใช่ไหมเนี่ย
อย่าลืมนะ
ใช่รอยหมาป่า
เอาเพื่อสิ่งนี้
Subscribe
หมาป่า